กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่ที่เกมมือถือ PORING MERGE นะครับ ซึ่งก็มาจาก Ragnarok Online นั่นเองนะครับผมในเกมนี้นะครับก็จะมาในรูปแบบของสไตล์ Idle ครับผมเผื่อใครไม่รู้จัก Idle นี่ก็คือเกมแนวแบบผู้บริหารอะคือไม่ต้องสั่งบังคับองค์บังคับเองโจมตรงโจมตีไม่ต้อง คือเรามีหน้าที่บริหารทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประสิทธิภาพนะครับ แล้วเดี๋ยวตัวละครตัวละครเราเนี่ยมันจะไปต่อสู้เองไปผ่านด่านให้เองอะไรทำนองนั้นนะครับผม และไม่จำเป็นต้องเปิดเกมทิ้งไว้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเวลาเล่นเราปิดเกมไป กลับเข้ามาใหม่ก็จะมีการผลิตทรัพยากรให้อย่างอัตโนมัตินั่นเอง ก็ตามที่ผมบอกเลยนะครับ ก็แนวบริหารจัดการทรัพยากรนั่นเอง ทีนี้ในเกมนี้เนี่ยมันจะมีส่วนของการเอาโพลิงเนี่ยมาผสมพันธุ์กันด้วยนะครับ วิธีการก็ง่ายๆครับ คือมันจะมีการผลิตโพลิงนะครับด้วยการกดปุ่มด้านขวาล่างเห็นไหมครับ เออ นั่นแหละมันจะมีปุ่มสีทองอยู่ ไอ้กดปุ่มนี้มันจะเป็นการผลิตโพลิงขึ้นมานะฮะ แล้วเราก็เอาโพลิงเนี่ยลากผสมกันได้เลยนะครับ ถ้าเกิดมันเป็นเลขเดียวกันมันก็จะผสมกันไปได้เรื่อยๆ มันก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆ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 นั่นเองนะครับ ทีนี้ท่านผู้ชมอาจสงสัย อ้าว ข้างบนอะไรวะ ภารกิจไม่สำเร็จ คือจะบอกว่าเกมนี้มันแบ่งเป็นสองส่วนชัดเจน ด้านล่างคือการผสมโพลิงพอโพลิงเราเก่งอ่ะ เราจะเอาโพลิงอ่ะขึ้นไปประจนภัยด้านบนได้ เข้าใจใช่ไหมครับ ส่วน Archer อ่ะคือจะเป็นตัวละครหลักของเกมนี้นะครับ จะไม่มีการเปลี่ยนอาชีพนะ ก็คือเป็น Archer ตัวเดียวนะครับ เล่นนวงนเวทอะไรเงี้ยไม่ได้ เพราะนั้นก็ด้านล่างเนี่ยครับ เราก็ทำการเรียกโพลิงมานะครับ แล้วเราก็ผสมโพลิงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคำถามคือมันมีผสมอัตโนมัติไหมมีนะครับ ก็คือมันจะมีการซื้อ buff ครับ ท่านผู้ชมเห็นปุ่ม YouTube ไหมที่มันขึ้นว่า auto เนี่ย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 อันนี้แหละครับ ถ้าเกิดเราดูโฆษณาหรือว่าเราเนี่ยเติมเติมแพ็กเกจนะครับ มันจะมีแพ็กเกจหนึ่งคือไม่ต้องดูโฆษณาอีกเลยอ่ะมันจะมีแพ็กเกจอันนั้นก็คือมันจะสามารถอัตโนมัติให้เราได้โดยไม่ต้องดูโฆษณา หรือว่าโดยไม่ต้องที่จะเอาเพชรมาจ่าย ซึ่งเพชรเกมนี้ก็จะมีเพชรที่มันเป็นสีฟ้ากับสีแดง ซึ่งมันก็สามารถหาได้จากในเกมทั้งคู่นะครับ มันไม่ได้แยกกัน แต่นามสกุลมันแยกกันเฉยๆนะ ใช้กันคนละงาน เอาเป็นว่าอย่างนี้ก็แล้วกัน ทีนี้ท่านผู้ชมผสมตัวโพลิงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันเลเวลสิบเห็นไหมครับ ตอนนี้ผมผสมไปจนเลเวลสิบแล้ว นั่นแหละ เอาเลเวลสิบผสมกันสองตัวนะครับ มันจะสุ่มกลายเป็นตัวที่เก่ง แล้วก็สามารถเอาไปต่อสู้ได้นั่นเอง อ่ะเดี๋ยวลองดูเลย ตัวอะไรเอ่ย อ่า มาดุก <laughs> คือจะบอกว่าบางทีก็ไม่ได้เป็นโพลิงนะครับ ก็อาจจะเป็นสัตว์ประหลาดตัวอื่นได้ ทีนี้เราก็ขึ้นไปด้านบนนะครับ จะเห็นว่ามันมีปุ่มบวกอยู่ใช่ไหมผมก็กดตัวบวกได้เลย ผมก็ส่งมาดุกไปสู้เห็นไหมครับ เข้าใจยัง เออ เพราะนั้นเราก็ต้องทำการผสมโพลิงไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะได้ตัวละครที่มันเป็นเลเวลสิบ แล้วผสมอีกครั้งหนึ่งก็จะได้ตัวที่สามารถเอาไปต่อสู้ได้นั่นเองนะครับ ทีนี้ด้านบนครับ ถ้าเกิดเราอยากจะไปไกลๆ อยากจะไปสู้แบบ wave ไกลๆ อย่างเช่นเมื่อกี้ผมแพ้ที่ด่าน สามสิบ กว่าใช่ไหม ถ้าเกิดเราอยากจะไปไกลกว่านั้นเนี่ย เราจะเป็นจะต้องทำการอัปเกรดพวกตัวละครด้วยนะครับ ซึ่งสามารถดูได้ที่ด้านล่างเลยนะครับ มันจะมีที่เป็นรูปหมวกชาวไวกิ้งอะครับ คือจะเป็นแท็บของฮีโร่นั่นเอง เราสามารถอัปเกรดได้เห็นไหมครับ ก็อัปเกรดได้ทั้งเลเวลนะครับ โดยการใช้เงินนะครับ แล้วก็อีกอันนึงคือจะเป็นการอัปเกรดที่ที่ใช้เพชรนะครับ เดี๋ยวแตะให้ดู อันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็สามารถอัปเกรดได้โดยใช้ผลึกพวกนี้ครับ เห็นไหมก็เดี๋ยวลองอัปเกรดดูกันละกัน นี่เห็นไหมครับ ความสามารถก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วย เข้าใจยัง สามารถอัปเกรดได้หลากหลายนะครับผม แล้วก็นอกจากนี้ยังมีการวิวัฒนาการด้วยนะ คือเราจะต้องผสมให้ได้ตัวเดียวกันนะพอเราผสมได้ตัวเดียวกันเสร็จผสมอีกรอบหนึ่งก็คือมันจะวิวัฒนาการทำให้ตัวละครเก่งขึ้นนั่นเองนะครับ พูดง่ายๆคือการผสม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 แล้วก็ผสมนั่นเองนะครับ พอเข้าใจไหมเอ้ย อ้าว ข้างบนไม่ไหวอีกแล้วเหรอเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปล่อยมันปล่อยบอทดันเดิมไปก็แล้วกัน ทีนี้นอกจากฮีโร่แล้วเนี่ยมันก็จะแบ่งหมวดเป็นโพลิงกับสมุดคู่มือด้วย ไอ้โพลิงคืออะไร อันนี้คือจะเป็นเหมือนกับ buff นั่นเองนะครับ เราสามารถที่จะซื้อ buff ให้กับตัวละครได้ อย่างเช่นอันนี้ครับที่ผมซื้อไว้เขาบอกว่าเวลา summon โพลิงเลเวลหนึ่งมาเนี่ยมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับที่จะได้รับโพลิงเลเวลหนึ่งเพิ่มเติมนั่นเอง อ่า ก็เวลาที่เราเรียกโพลิงออกมาใช่ไหม ส่วนใหญ่แล้วมันจะออกมาเป็นเลเวลหนึ่งนะ บางทีแบบดวงดีแล้วกระโดดไปเลเวลสองก็มีนะครับ นี่แหละครับเวลาเราเรียกมาเนี่ยมีโอกาสที่จะเบิ้ลออกมาเป็นสองตัวอะไรอย่างงี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนนี้ก็คือจะเป็นการทำให้การผสมผสานตัวละครได้รวดเร็วมากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ทำให้ฮีโร่ของเราเก่งขึ้นด้วย ส่วนคู่มือก็คือคู่มือนั่นแหละครับ เราเคยมีตัวอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ดูล่วงหน้าได้ด้วยเห็นไหมเออดูโพลิงในตำนานหน่อยไปละ <laughs> โพลิงวันเดอร์นะฮะ ไอตัวนี้ก็นะ option นี่จัดหนักจัดเต็มครับ อันนี้ Royal Guard นะครับ ก็พูดง่ายๆคือเป็นอาชีพที่มีอยู่จริงใน Ragnarok เลยนะฮะ แต่ว่าอันนี้เขามาใส่ costume ให้โพลิงเท่านั้นเองครับ เป็นไงล่ะ อย่างเท่เลย โอ้โห เท่มากเท่มาก โอเค นี่คือจะเป็นส่วนของการจัดการแบบโพลงโพลิงฮีโร่ฮีโร่ทั่วไปนะครับ ทีนี้ที่ผมบอกว่ามันมีการซื้อ buff ด้วยนะครับ มันจะอยู่ด้านขวาของโพลิงเลยก็คือจะเป็นหมวดแลบ เนี่ยก็คือจะมีการซื้อ buff เพื่อเพิ่มความสามารถต่างๆของ ไอ ดี ของเรา เช่นเดิมทีเนี่ยโพลิงมันจะอยู่ได้แค่สิบตัวอะไรเงี้ยเราก็ซื้อมานะครับเพื่อขยายช่องให้กลายเป็นสิบสองตัวเอ่ยหรือว่าการที่เราจะลดเวลาในการสร้างโพลิงเนี่ยใช้เวลาน้อยลง summon อัตโนมัติเร็วขึ้นอะไรเงี้ยเป็นต้นเข้าใจใช่ไหมครับ มันจะมี buff ต่างๆให้เราซื้อมากมายนะครับเพียบเลย เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมลองชั่งใจดูก่อนกันละกันว่าจะเอาอะไร ส่วนตัวผมอะคือผมจะเล่นสายแนวแบบ idle ไง คือขี้เกียจผสมเองอะอยากจะให้เกมมันผสมให้อัตโนมัติบ่อยๆ ก็อาจจะต้องมาซื้อ buff พวกนี้แหละครับคือให้มัน summon อัตโนอัตโนมัติพูดผิด <laughs> อัตโนมัติเร็วๆอะไรเงี้ย และให้มันประสานอัตโนมัติเร็วๆ ก็จะมาซื้อ buff ไอ้พวกนี้เป็นหลักนะครับแบบนี้เป็นต้นนะครับ สังเกตไหมรอบนี้ใช้เป็นเพชรสีแดงแล้วนะครับ ซึ่งมันหาได้จากใน quest นั่นแหละครับ เล่นตามกิจกรรมไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ได้ มันไม่ใช่เป็นของที่หายากนี่นี่เมื่อกี้ผ่านด่านก็ได้เห็นไหมครับ เออ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสามส่วนนี้สำคัญมากนะครับสามส่วนนี้เลยทำให้ ไอ ดี ของเราเนี่ยไปไกลได้มากขึ้นนะครับ และทีนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยเล่นไปแบบทำยังไงทำยังไงก็ไม่สามารถที่จะไปต่อได้แล้ว ยังคงอยู่ที่ชั้น สามสิบ สมมุตินะ ไปต่อไม่ได้แล้วจริงๆ เราจะต้องใช้ระบบจุติครับ คือเกมแนว Idle อ่ะมันจะมีการจุติอยู่แล้วใช่ไหมครับ เกมนี้ก็มีเหมือนกันครับ ด้านซ้ายบนเลยครับ ไอ ที่เป็นรูป Archer นั่นแหละครับ เป็นคำสั่งในการกลับฐานเห็นไหมครับ เมื่อเรากลับฐานเนี่ยมันจะ reset กลายเป็นเอ่อต้องต้องต้องเล่นใหม่ตั้งแต่เวลหนึ่งอะเนาะต้องเล่นใหม่ตั้งแต่ด่านแรกอะไรเงี้ยแต่มันจะได้ทรัพยากรคืนกลับมาค่อนข้างคุ้มค่าเห็นไหมเยอะเลยนะครับ มันก็สามารถทำให้เราเนี่ยเล่นรอบต่อไปได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้มันมีรางวัลคูณสองเลยอะคูณสองไปเลยแล้วกันจัดไป อ่าและคราวนี้ครับเขาก็จะมีให้เราเลือกด้วยครับว่าเราจะไปลงเอ่อเป็นฮีโร่ demon หรือว่าฮีโร่ Poring เอาเป็นฮีโร่ Poring กันละกันครับ เหมือนเดิมครับผม จัดไป เรียบร้อยครับผม คราวนี้ค้นพบ unit ใหม่ Ice Titan ซะอย่างนั้นนะฮะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ไหวแล้วจริงๆ พัฒนา Poring ไปไกลหมดแล้วเนี่ย ก็ใช้คำสั่งกลับคืนฐานมา ทุกอย่างก็จะกลายเป็นเวลหนึ่งแต่ Poring ยังอยู่เห็นไหมครับ Poring ที่ผมผสมมาแล้วเอามาใช้ในการต่อสู้มันก็ยังอยู่นะครับ โอเค ทีนี้เราไปดูระบบอื่นๆกันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับดูด้านซ้ายล่างเลยอันแรกสุดนะครับ อันนี้คือจะเป็นแผนที่นั่นเองนะครับ นอกจากแผนที่แล้วนะ มันจะมีกิจกรรมย่อยด้วยเช่น Match Hero อันนี้เป็น พี วี พี ยังไม่เปิดนะครับ ต้องผ่านชั้น หนึ่งร้อย ก่อน เมื่อกี้ผมเพิ่งถึงชั้น สามสิบ เองใช่ไหมเออ อีกยาวไกลครับผม แล้วก็จะมีบอสโลกด้วยครับ ซึ่งการเล่นก็จะแตกต่างกับการเล่นทั่วไปนิดนึง อ่ะเดี๋ยวผมสู้ให้ดูแล้วกัน ไปเลยครับผม สำหรับการเล่นนะครับ ตรงนี้คือเราต้องเอ่อทำให้การ์ดมันเรียงกันครับ ถ้าเกิดว่าการ์ดมันเรียงกันเนี่ย แล้วเดี๋ยวมันจะมี damage เพิ่มเติมกับตัวบอสครับ เห็นไหมถ้าเกิดผมแตะที่รูปปุ๊บ มันจะไปคูณ damage ด้านบนนะครับถ้าเกิดผมทำให้มันเรียงกันได้เยอะๆครับ มันมันไม่สามารถลากสลับได้นะครับ มันทำได้แค่แตะ แตะปุ๊บก็คือจะเป็นการใช้การ์ดเลยนะครับ เนี่ยโหมีแต่กะโหลก โอเค คูณสี่ไปเลยก็แล้วกันนะฮะนี่ พอเข้าใจอย่างสำหรับการสู้กับบอสคือ นอกจากจะต้องไปอัปเกรดตัวละครหลักให้เก่งๆแล้วเนี่ยจำเป็นจะต้องมาสุ่มกาจะปอง <laughs> ดูดวงตรงนี้ด้วยว่าดวงเรามีมากพอไหมที่จะทำให้การมันเรียงกัน นี่ไงคูณสามไปดิ อันนี้ไปคูณสองไปไปเออนี่นี่คูณเยอะแล้ว มาดุคูณเยอะแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบเต็มช่องแล้วเอาเต็มช่องไปเลยดีกว่า เวลาจะหมดยังเนี่ยเดี๋ยวนะเวลาหมดแล้วไม่สามารถกดทันก็จบเหมือนกันนะเฮ้ยแต่มาดุกตายไปแล้วอ่ะโหไม่ได้ damage นี่หว่า ได้ปะวะมองไม่ทันอ่ะมาดุกตายไปแล้วอ่ะโหเซ็งจังเลยอ่ะ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ครับวิธีการสู้กับบอสนะครับสู้ไปเรื่อยๆจนกว่าเวลาจะหมดหรือว่าตัวละครฝ่ายเราตายหมดนั่นเองครับแล้วก็จะได้รับพวก item มาเพิ่มเติมนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือมี item ที่ใช้ในการอัปเกรดตัวละครด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ โอเคอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัวสู้กับบอสนะครับแล้วก็จะมีการไต่หอคอยโอ้ยอันนี้รู้กันอยู่แล้วคือไต่หอคอยเนาะไปเรื่อยๆเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆครับก็ตามที่เห็นครับของรางวัลมีเพียบเลย ทีนี้ยังมีอีกเมนูหนึ่งที่ยังไม่เปิดคือระบบกิลนั่นเองนะครับก็ต้องรอต่อไปในอนาคตครับแต่ว่ามันมีระบบเพื่อนแล้วนะเห็นไหมด้านขวาล่างเพราะฉะนั้นก็ลองดูกันละกันครับมันสามารถส่งของขวัญให้กับเพื่อนได้ครับซึ่งอันนี้เป็นเพื่อนใน Facebook ผมไงเออพอดีผมล็อกอินด้วย Facebook มันก็จะขึ้นมาเลยก็สามารถส่งของขวัญให้ได้นะครับ โอเคในหน้าจอนี้มีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างจริงๆแล้วก็อืมเหลือแค่ด้านซ้ายเห็นไหมครับดูดูหน้าจอล่างนะหน้าจอบนช่างมันไปก่อนนะครับปล่อยมันสู้อัตโนมัติไปหน้าจอล่างครับมันจะมี quest หลักด้วยเห็นปะ อันนี้ผมกลับฐานปุ๊บผ่าน quest หลักแล้วก็รับรางวัลเพิ่มเติมโอ้ยอันนี้เขาให้ไปเพิ่มพลังฮีโร่คือเราก็ทำตาม quest ตรงนี้ก็ได้นะเห็นไหมอ่าต่อไปอันนี้ก็คือจะเป็นพวกภารกิจต่างๆครับภารกิจประจำวันเอ่ยอะไรเอ่ยก็อย่าลืมมาทำนะครับได้เพชรเพียบเลยเห็นไหมจะได้ไปซื้อ buff ต่างๆมากมายส่วนอันนี้คือจะเป็นรางวัล login นะครับ อ่าแล้วก็จะมีตัวของ achievement ต่างๆด้วย ก็เป็นโซนของความสำเร็จต่างๆครับรับรางวัลกันให้เรียบร้อยเนาะ เพียบเลยแจกหนักแจกหนัก เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเมนูด้านล่างต่อนะครับอันที่สองครับอันนี้คือจะเป็นลักษณะของการ จะเรียกว่าเปิดกระป๋องมันก็น่าจะได้นะซึ่งในการแสวงหาเนี่ยมันก็คือลักษณะของการซื้อตัวละครนั่นแหละครับโดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องทำการผสมนะครับก็ผมกดแสวงหาได้เลยนะแล้วมันก็จะสุ่มครับว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ ถ้าสำเร็จปุ๊บเราก็จะได้ตัวนี้มาเลยนะครับโดยไม่เสียตังค์นะอันนี้ไม่เสียตังค์นะครับ แต่ว่ามันจะเสียแค่ตัวเห็นตัวด้านล่างป่ะเออตัวด้านล่างนี่คือมันจะเป็นการ refresh ตัวละครใหม่มาซึ่งบางทีเนี่ยมันก็จะได้เป็นตัวที่เอาไปพร้อมต่อสู้เลยอุ้ยออกหลอดหายากด้วยว่ะอุ้ยแสวงหาดิได้เปล่า ไม่สำเร็จ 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 <laughs> ไม่สำเร็จแล้วทำไงดูโฆษณาเพื่อเพิ่มโควต้าในการชักชวนนะครับแหม อ่ะเดี๋ยวดูตัวบนนี่สำเร็จไหม ไม่สำเร็จ โอเคข้างบนสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะส่วนที่เหลือพูดไปหมดแล้วใช่ไหมครับยกเว้นอันนี้ครับป้อมปราการครับป้อมปราการเนี่ยเป็นเหมือน passive income ของเราเลยนะคือเราก็แค่มาทำการ level up อะครับแบบเนี้ยและเราก็ปล่อยเวลาผ่านไปครับมันจะผลิตเงินมาให้เราเนี่ยผมสามารถเก็บได้เป็นล้านแล้วเห็นไหมครับแล้วด้านล่างเนี่ยผมผ่านด่านตามที่กำหนดและผมสามารถปลดล็อกแผนที่ที่สองได้โดยใช้เพชรฟ้าเห็นไหมครับ เนี่ยมันเป็น passive income ที่ผลิตเงินให้กับเราเลยเห็นไหมครับเนี่ยก็กดอัปเกรดไปเรื่อยๆเกมนี้ตังเยอะอยู่แล้วนะครับนี่ก็ลองดูกันแล้วกันเนาะ โอเคเมื่ออัปเกรดเสร็จแล้วนะครับรอเวลาผ่านไปเรื่อยๆครับกดรวบรวมได้เลยนะครับมีดูโฆษณาด้วยรางวัลคูณสามแหมอะไรแบบนี้ และส่วนอันสุดท้ายก็เป็นร้านค้าแล้วครับที่ผมเกริ่นมาก่อนอันนี้ว่ามันจะมีเรื่องของการลบโฆษณาด้วยนะครับก็คือการผสมอัตโนมัติอะไรรวดเร็วอะไรพวกเนี้ยมันจะได้แบบว่าไม่ต้องดูโฆษณาอีกต่อไปก็คือราคาแปดร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับแล้วก็จะมีพวกแพ็กเกจต่างๆมากมายลองดูกันแล้วกันเออแล้วมี season pass ด้วยนะเกมเนี้ยเออมี season pass ด้วยนะไหนลองดูรางวัลหน่อยดิ สำหรับสายฟรี อืม ก็โอเคนะ ได้เวทคูณหนึ่งด้วยเหรอ แต่ยังไงสายเติมก็ต้องได้ของเยอะกว่าเป็นธรรมดาอยู่แล้วเนาะ อ๋อ นี่ก็แล้วแต่ละกัน แล้วแต่เลย ใครอยากจะเติมก็เติมนะครับ ก็จะมีราวๆนี้นะครับ มี Battle Pass มีแพ็กเกจขายตามช่วงเวลาแล้วก็ลบโฆษณาครับ ด้านบนก็คือจะเป็นพวกร้านค้าที่มันสุ่มมาขายแต่ละวันมีอะไรขายบ้างนะครับ เฮ้ยมี Polling Level สิบ ขายด้วย แต่มัน หนึ่ง บี นี่คือ หนึ่ง billion ใช่ไหม หนึ่งพัน ล้านนะ โอ้ my god my god แล้วก็มีขายของต่างๆ มากมายด้านล่างครับ พวกเงินต่างๆ พวก cash ต่างๆ อะไรอย่างงี้เป็นต้น เฮ้ยแล้วมีตัวละครขายด้วยเหรอ อ๋อ ก็ตามแพ็กเกจเนาะ เออ ตามแพ็กเกจ ตามแพ็กเกจ พันห้าเลยเหรอวะ โอ้ยต้องใช้เหรียญแมวอ่ะ เหรียญแมวไม่พอไปดูดิเหรียญแมวกี่บาท เหรียญแมวก็อืมถ้าใช้พันห้านี่คือแปดร้อยกว่าบาทนะเนี่ย ถ้าเกิดเราจะสุ่มแปดร้อยกว่าบาทเลยนะไอ้ตู้บนเนี่ย โอ้โห เจ็บหนักเหมือนกันนะเนี่ย เจ็บหนักเหมือนกัน ก็จะเป็นราวๆนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบแนว Idle กันละกันนะครับ แล้วก็มีลูกเล่นเรื่องการผสม Poring และชอบ Ragnarok Online แล้วก็ลองโหลดมาเล่นดูได้ครับ มีภาษาไทยเรียบร้อยแล้ว ซึ่งถ้าเกิดใครโหลดมาแล้วไม่ใช่ภาษาไทยครับ ให้เราไปปรับที่ option นะครับ คราวนี้ให้ดูด้านบนนะครับ มันอยู่ด้านขวาบนเลยที่เป็นรูปฟันเฟืองอะ่ะ เมื่อเราแตะเข้ามาแล้วก็จะเห็นครับ ปรับไอ้พวกเสียงเสริงได้นะครับ แล้วก็มีการเปิดโหมดประหยัดพลังงานด้วยนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการซูมเข้าของภาพ ภาพมันจะได้แบบ ก็คือก็คือซูมเข้าอ่ะก็ไม่มีอะไร แล้วก็ด้านล่างเห็นไหมครับ มีภาษาด้วย แค่นี้เองจบนะครับ เรื่องของการล็อกอินก็เมื่อกี้เกริ่นไปแล้วใช่ไหมว่ามันอยู่ที่เราอะครับว่าล็อกอินด้วยอะไร ส่วนตัวผมล็อกอินด้วย Facebook รายชื่อเพื่อนก็เลยจะเห็นคนที่อยู่ใน Facebook ผมแล้วก็เล่นเกมนี้ด้วยเช่นเดียวกัน จะได้ส่งของหากันได้นั่นเอง โอเคก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเกม Poring Merge นะครับ ใครชอบก็จัดไปครับ บ๊ายบาย